สวัสดีครับ วันนี้สวนป่านานาชาติของเรามาทำการ เสียบยอดครับ เราจะเสียบยอดพยุงไทยก้านดำครับ ต้นตอก็พยุงธรรมดาเราเนี่ยครับ พยุงไทยก้านดำเนี่ยมันหายากครับ เราขยายพันธุ์ด้วยวิธีการเสียบยอดครับ นี่เราก็ ทำการตัด ต้นตอประมาณสัก15 เซนนะครับ จากพื้นขึ้นมาแล้วก็ เลือก กิ่งที่เหมาะสมนะครับ มันใกล้เคียงกับต้นตอครับ เล็กบ้างใหญ่บ้างก็นิดหน่อยครับ ก็ใช้ความยาวของ กิ่งเนี่ยประมาณสักสองข้อมือครึ่งครับ สองข้อตาครับสองข้อตาครับ เราก็ทำการ ใช้คัตเตอร์นะครับ ปาดเข้าไปในเนื้อไม้นะครับ ประมาณ สักหนึ่งข้อมือกว่าครับ เพื่อทำเป็นปาก ฉลามนะครับ หลังจากนั้นแล้วก็มาเฉือนกิ่งพันแล้วครับ ให้มันเป็นปากฉลามให้มันเสียบเข้ากันได้ครับ ก็ให้มัน เข้ากันได้พอดีนะครับ ให้ยัดเข้าไปแล้วก็มันแน่นนิดนึงนะครับ ก็ให้ดูตามความเหมาะสมนะครับ ก็หลังจากนั้นแล้วก็ เสียบลงไปครับ เอามันแน่นๆตึงๆมือนิดนึง ครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็ใช้ พาราฟิล์มครับ พาราฟิล์มในการพัน ต้นตอของเราครับกันการคายน้ำ แล้วก็ ให้มันเนื้อสัมผัสให้มันกระชับกันนะครับ แล้วก็ใช้แผ่นพาราฟิล์มเนี่ย ดึงออกมานิดนึงครับ ดึงยืดมาหน่อยนึงครับ แล้วก็จะการพัน ใช้ได้ผลดีนะครับพาราฟิล์มเนี่ย ดีกว่าใช้พลาสติกที่แบบเก่าๆครับ อันนี้พาราฟิล์มเนี่ย เวลามันติดแล้วเราก็ไม่ต้องแกะออกเลยครับ แทบไม่ต้องแกะออกครับ แต่ถ้า มันจะ ละลายเป็นดำๆไปเองครับ แต่ถ้าว่างก็แกะมันออกหน่อยก็ดีครับ <laughs> แล้วก็พัน <coughs> พันกันไปเรื่อยครับ ให้มันจนสุดครับ จนสุด แล้วก็ ปิดตรงปลายมันด้วยครับ ไม่ให้มันมีช่องว่าง แล้วหลังจากนั้นเราก็ใช้หนังยางครับ สัก3 เส้นครับ มาพันชะน็อกมันครับ ขันชะน็อกมัน เพื่อจะให้ผิวสัมผัสมันกระชับขึ้นไปอีกครับ นี่ครับ ขันมัดให้แน่นครับ สักอาทิตย์หนึ่งหนังยางตรงนี้มันก็จะขาดดีดตัวออกไปเองครับ ประมาณสักอาทิตย์กว่าๆแล้วก็พอดีกับ กิ่งเรามันก็จะเริ่ม ถ้าติดนะครับ มันก็จะเริ่มเนื้อมันก็จะเริ่มประสานกันครับ นี่ก็เป็นอันเสร็จพิธีครับหนึ่งต้น แล้วก็ต้นพวกนี้เราก็เตรียมไว้จะเสียบเพิ่มครับ ประมาณสัก10 13 14ต้นนะครับ แล้วนี่ก็ผลิตภัณฑ์ของสวนนะครับ มีก้าไม้ชนิดต่างๆครับ